จากการสำรวจของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA พบว่าโดยเฉลี่ยคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตถึงวันละ 10 ชั่วโมง 36 นาที โดยมีกิจกรรมยอดฮิตไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารออนไลน์ ดูคลิป ดูหนัง ฟังเพลง อ่านโพสต์ ซื้อของ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า digital content ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ผู้เข้าร่วมโครงการ Content and Media Designer และผู้สนใจทุกคน รองศาสตราจารย์ ดร.วิศปัตย์ ชัยช่วย หรือครูก๊อบกี้จากหลักสูตร BAS โครงการสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ iSchool KKU ในคลิปนี้ครูจะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เคยเป็น Digital Content Director รายวิชา New Normal After COVID-19 ของศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอน ซึ่งจะได้ให้แนวทางง่ายๆ ในการออกแบบ Digital Content เพื่อการเรียนรู้ เชื่อว่าในมือถือของทุกคนอย่างน้อยต้องมี Account Social Media ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube หรือที่กำลังได้รับความนิยมอย่าง TikTok และเชื่อว่ามีบางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มียอด follower ยอดไลค์ ยอดแชร์ มากมายด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วทำไมเราต้องมาเรียนรู้กันเรื่องหลักของการออกแบบ digital content ด้วยล่ะ แน่นอนครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้ใครๆก็สามารถทำ Content ได้ โดยไม่ต้องใช้ห้องส่ง สตูดิโอ ไม่ต้องพึ่งสื่อกระแสหลักอย่างสถานีวิทยุโทรทัศน์ สำนักข่าวใดๆอีกต่อไป แค่มีเพียงสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวกับไอเดียเจ๋งๆ ก็ทำได้แล้ว นั่นเป็นความจริงครับ แต่ก็มีความจริงอีกข้อหนึ่งที่ Content Creator ต้องตระหนักไว้เช่นกัน คือไม่ใช่ว่าทุก Content ที่ทำมาจะปัง และบาง Content อาจจะพังได้ทุกเมื่อ Content ที่ดีต้องมาจากการวางแผนและการออกแบบที่ดีด้วยเช่นกัน หลักการและแนวคิดจึงเป็นเรื่องสำคัญที่คนทำงานสาย Content จำเป็นต้องรู้ ซึ่งจะทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งขันนั่นเองครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น เรามาพูดกันเรื่องง่ายๆว่า digital Content หมายถึงอะไรก่อนครับ Dictionary of Media and Communication ได้ให้นิยามของ Content หรือเนื้อหาเอาไว้ว่า เป็นสิ่งที่ถูกบรรจุเอาไว้ในข้อความหรือ message ตัวบท หรือ text ด้วยสื่อประเภทต่างๆ เรามักจะพูดถึง Content ในฐานะที่เป็นความคิด ความริเริ่ม ความรู้สึก เนื้อเรื่อง ประเด็น หรือข้อความ หรือตัวบท ซึ่งแตกต่างกันไปตามรูปแบบหรือสไตล์การเขียน ส่วนเนื้อหาดิจิทัล หรือ digital content online content social media content web content คือเนื้อหาใดๆ ที่สามารถแบ่งปันออนไลน์ได้ เช่นภาพถ่าย วิดีทัศน์ ข่าว ความบันเทิง และอื่นๆ Content เป็นหัวใจสำคัญของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในทางการตลาด Content เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ลูกค้าเลือกสินค้าและบริการ เป็นช่องทางหารายได้ใหม่ๆ เกิดอาชีพใหม่ๆ อย่างบล็อกเกอร์ ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ อินฟลูเอนเซอร์ ในทางการศึกษาก็เช่นกัน Content ทำให้การเรียนน่าสนใจ มีความหมายและเข้าใจได้ง่ายขึ้น นี่จึงเป็นยุคที่ Content is King โดยแท้จริงครับ ในทางการตลาดแบ่ง Content ออกเป็น 3 ประเภทใหญ่คือ 1. Awareness เน้นสร้างการรับรู้ในวงกว้าง ให้คนกลุ่มใหญ่สนใจ เช่น ประกาศ แถลงข่าว ประชาสัมพันธ์ การจัดงาน แนะนำทีมหรือบริษัท รวมถึงเบื้องหลัง behind the scene ต่างๆ 2. Engagement เน้นการมีส่วนร่วม จุดประกายทำให้เกิด reaction ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Content กลุ่มนี้มักจะเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้ชม เช่นคลิปตลกขบขัน มีม ดราม่า เรื่องลี้ลับ หรืออารมณ์ฟิน จิ้น จิกหมอน ทำนองนี้ครับ และ 3. Education เน้นการศึกษา โดยการให้ความรู้สอนบางสิ่งแก่ผู้ชมผู้ฟัง Content กลุ่มนี้มักเป็นการสาธิต การตอบคำถาม รีวิวสินค้า บรรยาย หรือบอก how to ต่างๆ สำหรับ Content ในโครงการนี้ก็คงจัดอยู่ในกลุ่ม Education เป็นหลัก แต่ก็ไม่ผิดอะไรหากจะมีส่วนผสมของ awareness และ engagement เพื่อทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ Content เพื่อการเรียนรู้นั้นจะต้องกระตุ้นให้ผู้ชมผู้ฟังเกิดการเรียนรู้ สร้างความเข้าใจ ฉุกคิด หรือทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และมักถูกนำไปเผยแพร่ใน learning platform ต่างๆ ในลักษณะที่เป็น micro learning คือมีเนื้อหาสั้นๆ 3-7 นาทีต่อ 1 ประเด็น จึงจำเป็นที่ Content Designer หรือ Content Creator ควรตระหนักถึงลักษณะ 7 ประการของ Content เพื่อการเรียนรู้ คือ 1. มีความกระชับสั้นๆ ใช้เวลารับชมรับฟังไม่นาน 2. เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง คือมีเนื้อหาลึกแคบ กว้าง ต่างกันตามประสบการณ์ของผู้เรียนแต่ละช่วงวัย 3. เข้าถึงง่ายจากอุปกรณ์ที่หลากหลาย เช่นแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน รองรับการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา 4. กระตุ้นการมีส่วนร่วม เช่นให้ผู้เรียนคลิก สแกน โพสต์ แชร์ หรือตอบคำถาม ทำให้การเรียนรู้เป็นแบบ 2 ทาง 5. มีการเล่าเรื่อง อาจจะผ่านตัวละคร บทสนทนา มีความน่าติดตาม มีจุดไคลแม็กซ์ที่น่าสนใจ 6. มีตัวอย่างในชีวิตจริงที่ผู้เรียนสัมผัสหรือมีประสบการณ์ร่วมได้ และข้อสุดท้าย 7. มีซับไตเติลเพื่อเอื้อให้ผู้เรียนที่ไม่สะดวกในการได้ยิน หรือไม่สะดวกที่จะเปิดเสียงในพื้นที่สาธารณะอ่านคำบรรยายได้ ครูอยากจะเน้นย้ำว่า Content เป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดกับวิธีการถ่ายทอดนำเสนอ และสื่อที่บันทึก Content เรื่อง4แผ่นดินอาจจะนำเสนอด้วยวิธีการทางวรรณศิลป์ในรูปแบบของหนังสือนวนิยาย ในขณะเดียวกันอาจนำเสนอด้วยวิธีการแสดงในรูปแบบของละครเวที The Musical ก็ได้ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรา ดังนั้นอย่าเพิ่งเอาสื่อหรือเทคนิคการนำเสนอเป็นตัวตั้ง แต่จงเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งครับ การทำ Content แบ่งออกเป็น 3 ระยะใหญ่ ๆ คือ Pre-production คือขั้นของการคิด Production คือขั้นของการลงมือทำ และ Post-production คือขั้นของการปรับปรุงแก้ไขก่อนนำไปเผยแพร่ ช่วง Pre-production ทีมต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน การเตรียมการอย่างเป็นระบบ ซึ่งการเขียนสคริปต์ก็อยู่ในขั้นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อจะลงมือทำ Content สักเรื่อง ครูอยากจะให้พวกเราทำสิ่งที่เรียกว่า brief ก่อนนะครับ brief คือสารสนเทศที่ทีมจะใช้เป็นพิมพ์เขียวสำหรับการทำงานร่วมกัน โดยประมวลผลข้อมูลจากการระดมสมอง แชร์ไอเดีย รวมถึงการทำความเข้าใจความมุ่งหมายของผู้ให้ทุน ว่าเขาคาดหวังอะไร ต้องการเห็นอะไร มีเงื่อนไขแบบไหน ต้องการสื่อสารแบรนด์อย่างไร ด้วยการตั้งคำถามและหาคำตอบเชิงกลยุทธ์ดังนี้ 1. Who กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร มีไลฟ์สไตล์แบบไหน ชอบอะไร อยากรู้อะไร ใช้สื่อประเภทไหน มีอุปสรรคและปัญหาอะไรที่ต้องแก้ด้วย Content 2. How จะนำ Content ไปสู่กลุ่มเป้าหมายด้วยรูปแบบวิธีการอะไร 3. What สาระประเด็นสำคัญ Key Message อะไรที่ต้องการจะสื่อสาร ลองร่างออกมาก่อน 4. Why ทำไมต้องทำ Content นี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญอะไร 5. Where เลือก location ที่เหมาะสมสำหรับปล่อย Content ออกไป ซึ่งในที่นี้ก็คือดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ ครับ 6. When เมื่อไหร่ที่จะต้องเผยแพร่ Content จะมีกี่ EP จะมีกี่ซีซั่นจึงจะเหมาะสม เมื่อได้ brief ออกมาแล้ว ทีมก็จะเริ่มพัฒนา draft หรือโครงร่างเนื้อหา เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า Content จะมีกี่ EP กี่ topic มีเนื้อหาสาระว่าด้วยเรื่องอะไร สไตล์ไหน ใครควรเป็น guest ใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่ง draft เนื้อหานี้จะถูกนำไปพัฒนาต่อเป็นสคริปต์ ในขณะเดียวกันก็ใช้ในการวางแผนการทำงานว่า จะต้องจัดการกองถ่ายอย่างไร ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ มีใครที่เกี่ยวข้องอีกด้วย Draft อาจทำเป็นตารางดังตัวอย่างนี้นะครับ นี่คือหลักการและวิธีการง่ายๆ ที่แต่ละทีมสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้ Content ออกมาปังอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ แล้วครูจะรอชมผลงานของแต่ละทีมนะครับ สวัสดีครับ